โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ครับกองหน้าบาเยิร์นมิวนิกเจ๋งที่สุดในโลกนะฮะณชั่วโมงนี้เลยครับท่านผู้ชมผมเลวานนะฮะคือศูนย์หน้าสไตรเกอร์ที่ดีที่สุดในบุนเดสลีกาเลยนะครับตอนนี้เชื่อได้เลยนะฮะว่าน้อยคนนักที่จะกังขาในเรื่องนี้ครับ แต่ถ้าหากมาดูนะฮะสถิติจากผลงานที่แสดงออกมาในฤดูกาลนี้นะฮะเราขอบอกได้เลยว่าโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้คนนี้นะฮะจอมถล่มประตูทีมชาติโปแลนด์ของบาเยิร์นมิวนิกนะฮะมีผลงานโดดเด่นกว่านักเตะตำแหน่งเดียวกันเกือบทุกคนเลยครับท่านผู้ชมครับครับแล้วก็มีนักเตะระดับโลกนะฮะหลายๆคนที่โชว์ผลงานเปรี้ยงปร้างนะฮะให้ต้นสังกัดแต่พอลงสนามรับใช้บ้านเกิดครับกับทำผลงานตกลงไปอย่างเห็นได้ชัดเลยนะฮะอย่างเช่นเลโอเนล เมสซี่กับอาร์เจนตินาฮะส่วนเนย์มาร์แม้จะเป็นเทพเจ้าแห่งบราซิลนะฮะแต่เขาก็ไม่ใช่พระเอกที่เปเอสเชครับท่านผู้ชมครับแล้วก็เลวานดอฟสกี้นะฮะทำสถิติให้โปแลนด์ในรอบคัดเลือกทัวร์นาเมนต์ใหญ่นะฮะสิบนัดติดต่อกันนะครับโดยยิงได้ครบห้านัดในศึกคัดฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด ครับท่านผู้ชมแล้วก็มาสรุปว่าผลงานนะฮะนับรวมทั้งทีมชาติแล้วก็สโมสรในฤดูกาลนี้นะครับเลวานดอฟสกี้นะครับคือนักเตะห้าลีกดังในยุโรปนะฮะที่มีค่าเฉลี่ยทำประตูต่อนัดฮะสูงสุดและก็เป็นเพียงคนเดียวนะฮะที่ยิงได้มากกว่าจำนวนนัดที่ลงแข่งครับท่านผู้ชม เอาละครับและที่สำคัญนะฮะการยิงฟรีคิกนะฮะถือว่าเป็นอาวุธใหม่ที่พัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในฤดูกาลนี้เลยนะครับและก็สถิติด้านบนนะฮะแสดงให้เห็นชัดว่าเลวานดอฟสกี้นะฮะอันตรายในการทำประตูทุกส่วนนะฮะแล้วก็เป็นนักเตะที่น่ากลัวในกรอบเขตโทษมากที่สุดในโลกครับท่านผู้ชมสุดยอดเลยและในขณะเดียวกันครับท่านผู้ชมครับด้วยฟอร์มอันคงเส้นคงวานะฮะการเดินหน้ายิงประตูมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเลวานดอฟสกี้ครับคือนักเตะที่ครบเครื่องที่สุดในเกมฟุตบอลสมัยใหม่อย่างที่หาใครเปรียบเทียบไม่ได้เหลือเกินเลยครับท่านผู้ชมครับเลวานดอฟสกี้ครับเขาก็เลยกลายเป็นนักเตะที่สร้างมาตรฐานของศูนย์หน้าสไตรเกอร์เบอร์เก้าระดับ world class ขึ้นมาใหม่ซะแล้วครับท่านผู้ชมครับในทุกวันนี้นะฮะแฟนบอลทั่วโลกนะฮะต่างเอาแต่พูดถึงยุคของเมสซี่โรนัลโดอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งดูแล้วไม่ค่อยแฟร์กับเลวานสักเท่าไหร่กันเลยนะฮะแต่ก็อย่างว่าแหละฮะเราคงไม่ได้เห็นกองหน้าอย่างเลวานดอฟสกี้นะฮะออกมาบ่นหรอกนะครับว่าทำไมไม่มีใครยกย่องเขามาเทียบชั้นกับเมสซี่โรนัลโดบ้างนะฮะเพราะศูนย์หน้าอันดับหนึ่งตัวจริงก็คงคิดถึงแต่เรื่องว่า ยิงประตูคู่แข่งเท่านั้น <laughs> นั่นแหละครับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ฮะกองหน้าบาเยิร์นมิวนิกที่เจ๋งที่สุดในโลกในชั่วโมงนี้ครับท่านผู้ชมถ้ามีใครที่แบบว่าอยากจะกดไลค์กดแชร์ก็กดให้จอร์จเยอะๆนะเพราะว่าจอร์จจะดีใจมากเลยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับทีมงานตีลังกายิงและจอร์จไปแล้วนะครับบ๊ายบาย